โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะผมเราอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดฟรีกันนะครับทุกคน สำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนผมแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับผมสามารถกดเข้าหน้าเว็บกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดกันดีกว่านะครับทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดเลย นะครับ โอเคนะผมสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงช่องนี้เลยให้ทุกคนกรอกตามผมนั่นเองนะครับผมก็รหัสโค้ดวันนี้เป็นโค้ดนี้เลย นะครับผมเป็น VIP PNH แล้วก็2นะครับทุกคนกรอกตามนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดตรวจสอบการทำรายการข้างล่างไปนะ นี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะทุกคนได้มา5 บาทนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คกันที่บัญชีนะผมว่าโค้ดฟรีเราเข้าหรือเปล่านะ นี่เลยผมเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ได้มาเป็น5 point นั่นเองนะครับทุกคน ก็เช็คได้ตรงนี้เลยนะผมเป็น point คงเหลือนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะผมสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะครับทุกคนก็รอติดตามคลิปหน้าได้นะผมเดี๋ยวเราจะมาแจกกันเรื่อยๆนั่นเองนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับทุกคนใครที่ชื่นชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ